สวัสดีครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องเอ้ย มาเป็นในคลิปหนึ่ง มาสายสารวันนี้พี่ไปเลย
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยมาแต่ละวัน <laughs> มาฝึกบินโดรนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝึกบินโดรน
คือต้องรีบ ต้องรีบฝึกพี่น้องเอ้ยมีแต่คนมาถาม แต่ยังไม่กล้าครับไปบินรับจ้าง
มาถามจ้างแต่บ่กล้ารับจ้าง
เออ วันนี้มาเหมือนเดิมมานาตัวเองเหมือนเดิมครับ ไรนี่ก็ไรพุ่นเลยต้นกล้วยอีก รวมแล้วเก้าไร่แต่สาวจาน
อืมเป็ดกลัวเก้านี่แหละ
แปด เกือบเก้าไร่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อ
เมื่อนั้นวานปุ๋ยนะเจ้าของเบิ้งเป็นจังใดนะ
<laughs> มองเขียวกับเขียวนะมองขาว
เออมองเขียวก็เขียวมองขาวก็ขาวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีต้นมะขามเหมือนที่บอกนะครับ มาเด้อมาเด้อ เป็นยังไงอาจารย์
แซ่บ
ฮะ <laughs> นี่พริก
แซ่บ
เดี๋ยวอาจารย์พวกพริกนี่มาผ่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้เกาหลีก็มีขายอะเนาะ
มีมีเบิดทุกอย่าง
หืม
ทุกประเทศละเดี๋ยวนี้ทั่วโลกที่มีคนไทยอยู่นำเข้าไปขายหมดแล้ว
พริกผงอย่างนี้ รสดี
อืม
อืม มาเด้อพี่น้องน้ำลายไหล อืม อืม
กับฟันบางๆฝังน้อยๆใช้น้ำปลาร้า
อืม
<laughs> แซ่บค่ะ
อืม บอกเลย โคตรเปรี้ยวเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มีพริกเยอะ
ต่อไป หน้าดึงน้ำใช้น้ำบ้าเหนือก็เส้นมานอนในนั้นละนะ
นี่เนี่ย
อืม
ตัวห่างพ่อมานอนมันบ่
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ข้าวสารนี่ โคตรมักส้มเลยพี่น้อง เกาหลีมีขายแต่บ้านเหนือสารผมเคยซื้อนะสาร
อืม
ผมเคยซื้อกินเลยพี่น้อง
ทุกวันนี้เนี่ยคนไทยอยู่ประเทศไหนก็มีขายทุกประเทศทั่วโลกอะ ไปง่ายมาง่าย
อืม พี่ผงก็แซ่บ ขามหน่อย เริ่มจะแก่แล้ว
หน้านี่เฮ็ดกับข้าวก็ดีเลยจ้ะ เปรี้ยวจากมะขาม แกงส้มแกงหยังก็ทุบมะขามใส่เอา เฮ็ดให้กินต้มไก่แซ่บๆ
อืม บ่าวเหนือว่าเลย เดี๋ยวนี้พี่น้องที่แถวอยู่เมืองนอกเมืองนาหรือในเมืองไทยเห็นบ่าวเหนือกินตอนนี้นะ คือน้ำลายแตกเลยพี่น้องเลย จะโคตรเปรี้ยวเลยมะขามต้นเนี่ย
เมนูอาหารว่างสมัยเรียนมัธยมด้วยเนี่ย
อืม
กับเฮ็ดงานโรงงาน คือต้องห่อไปทุกวันเข้ากะ
แม่นอยู่
อืม
นี่ตาสว่าง
อืม
เหงื่อแตกเลย
มาเฮ็ดงานโรงงานอยู่กรุงเทพคือกัน แล้วก็เรียนมัธยมจะห่อไปกินคาบว่างคาบอิสระ
เมื่อกินทงน้าของซี่แล้วแซ่บอาจารย์ มี ปูนพี่น้องเอ้ย เล็บมือก็ดำดำ แล้วนี่เป็นลูกทุ่งลูกทุ่งลูกน้ำพี่น้องเอ้ย
สีผิวขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ถอนหญ้า <coughs> ปัดกวาดบ้าน
เดี๋ยวจะมีเวลาที่ทางสวนพ่อ
เมื่อวัน <laughs>
ที่ปลูกผัก
อืมไปทำพิษบ่
เผ็ด
ต้องกัดหน่อยให้มันเปียก หืม โอ้อันนั้นคืออมจนเปียกหมดแล้ว
กินสองคนเนาะ มะขามกับมะขามทั้งต้นนี้ด้วยนี่
อืม อันต้นอย่างสาวจาน
ฮะ
นี่
ต้นกอก
มันกอกอย่าง
มะกอกใส่เพียงพริกนี่ไว้ใส่กับมะกอกนะ
โอ้เนี่ย
อืม
ต้นกอกใช่ไหมน้องเอ้ย
ทางคุณจะมาข้อ
เพี่ย ต้นบะข้อคนอีสานรู้จักแต่คนเหนือไม่รู้จัก นี่พ่อสาวอีสานก็ พาฟื้นพาอย่างกองวะเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าในช่วง ทำนาใหม่ๆ หรือว่า ตีดินเนี่ยพี่น้องเอ้ย น้ำมันไม่มี พ่อสาวอีสานก็จะมานอน ดึงน้ำเข้าใส่นาเจ้าของครับ เราก็เลยทำเถียงนาไว้นอนเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ เราก็มานอนอยู่เนี่ยครับ สุมไฟมีหม้อกงหม้อแกงมีกระติกน้ำ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง ข้างบนก็ มีเสื้อผ้าลูกธงนี่ของเรานะครับกระทอแป๊บทอยังเสียแต่เราก็มีลูกแจ๋ล็อกด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าเรามานอนเราก็เอาญาติเอาลูกน้องเรามานอนน้ำนะสาวสารเนาะเปิดก็จะมีคู่เป็นมานอนน้ำครับ
หรือว่าเรื่องกันนะข้างๆ
อืมหรือสั่งกับ สวยกันนะข้างเลยพี่น้องเป็นน้าพี่น้าน้องมันละ เพิ่นเอามือกันจีสาวสาร แม่นบอก
บ้านแล้วมาอยู่เป็นหมู่กันละ
เพิ่นก็มาสูบคือกัน
นัดกันมาชูมือเดียวกันน่ะ
แม่นบ่
อืม ค่อยมีหมู่นอน
วันนี้บ่าวเหนือก็เตรียมน้ำมา เกือบเกือบสองร้อยลิตรพี่น้อง ไม่ใช่ยานะครับมาฝึกบินใส่น้ำเฉยๆ ตะกี้เอาโดนลงกับฝนเริ่มไปปล่อยพี่น้องเอ้ย ก็เลยไว้นี่ก่อน ถ้าพูดง่ายไอ้นี่ไทเถียงน้าก่อนได้แม่นบ่
บ่ละ
เฮ็ดพร้อมกันเลย
มาหนึ่งเข้า ตะกี้ไม้อยู่บ้านมันเหลือหลายเด้เฮ็ดเฮียนหลังใหม่เด้
อืม
พี่ๆน้องๆว่า คือบ่เห็นรีวิวบ้านที่อยู่เดี๋ยวนี้จากเที่ยบางคนก็สิคิด
อืม
สาวอีสานมาบ้านเกือบสองเดือนแล้ว สองเดือนกว่าแล้ว
อืม
แม่นบ่
อืม
ทำความสะอาดบ้านยังบ่แล้วอยู่จ้ะ ก็เลยบ่ได้อยากถ่ายให้พี่เบิ่ง
บอกได้คำเดียวว่า
<laughs> หกคักหกนี่
หกลายพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าและสาวอีสานเนาะ
อืม
จะให้เพิ่นมายก ตู้เสื้อผ้าก็ตั้งแต่บ่าวเหนือสาวอีสานไปอยู่เลยไหม
อืม
สิบกว่าปีมันก็เป็นบ้านไม้เป็นหยังมันก็โพะก็เปื่อยปวกกินเพิ่นก็ยกบ่ได้
ก็บ่เอาทิ้ง อืม ต้องรอบ่าวเหนือสาวอีสานมาจ้ะ
บ่าวเหนือสาวอีสานมาก็ต้องมาลื้อมาแกะ
อืม
กระเบื้องสีขาวจนกลายเป็นสีดำเป็นอย่างมันมันกินกระเบื้องนะพี่น้องเอ้ย
อืม
ปัดกวาด ยายมึงบอกมีมุมแล้วมาช่วงที่แม่สาวอีสานป่วยนี่ก็
อืม
ตั้งโดนนะสาวอีสานเนาะก็มีผู้ใดเฮ็ด
ก็บ่มีคนเฮ็ด แม่ก็บ่สบาย
อืมบ้านก็ปล่อยละไว้จน เป็นฝุ่นเป็นอย่างตอนไม้ไหม้เลยพี่น้อง
ช่วงบ่าวเหนือสาวอีสานมามาพ่อก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลกับแม่จ้ะ
อืม ทิ้งบ้านไว้อย่างสินะ
บ้านก็ทิ้งไปเลยนะแม่ก็ไปเรียน
มันก็เลยเป็นฝุ่นเป็นอย่างช่วงที่บ้านเหนือสาวอีสานมาเอาแม่กลับมาจากโรงพยาบาลก็โอ้มาปัดมากวาดค่อยๆปัดกวาดก็มันแม่นว่าทำทั้งวันนะพี่น้องเอ้ยมันบ่มีเวลา
อืม อืม
ทำไปทำงานอื่นไปนะสาวอีสานเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ ผ่านอยู่นะ ผ่านอยู่ นี่ เขียนนี่ก็โคตรเปรี้ยวเดี๋ยวน้องเด้อเนี่ยเห็นแบบจ้ะ อืม
กินน้ำแดงแซ่บแบบนั้นเอากินส้ม
อืมแม่น แต่
บ้านเหนือนี่กินบ่ได้หลายดอกส้มอ่ะแต่สาวอีสานนี่มักคัก
โอ้โคตรเสียวฟัน
เมนูต่อไปก็ ตำบักยมตำบักญ้อป่ะเนี่ย
อืมแม่นอยู่หาให้กินเนี่ย ไปบินโดรนก่อน รอมันเชื่อมก่อน
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นอยู่เลยเหรอ
<laughs>
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
ล็อกแขนเรียบร้อยหรือยัง
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
ฮะ ล็อกแขนเรียบร้อยหรือยัง
ห้าลิตรต่อไร่
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
สองเมตร
ก็ต้องมาฝึกบินจังซี่เรื่อยๆอะจ้ะจนเอาบินจนคล่องพุ่นน่ะก็จะรับงานได้
น้ำ เอาสาวสารถือเนี่ย
ทำไมเธอไม่เอาสายมันมา
ต้อง แม่ เบิ่ง น้ำหนักของน้ำมันขึ้นเท่าไหร่เด้อ
เบิ้งมองใด
โอ้แข็งแท้
วันนี้ใช้น้ำเปล่าจ้ะ สามลิตร
ทีนี้ละ
ห้าลิตร
เอาสักสิบ สิบแปดก็ได้
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
บ่าวเหนือกำลังเอาน้ำใส่ถังจ้ะ
จักลิตร
สิบห้า
นี่แหละ
นี่สิบเจ็ดอยู่
พอละ
เอาใส่ยางเอาไว้ไกลๆ
นี่มาฝึกด้วยพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ บางครั้งบินไม่เป็นนะครับ ไปสถานได้ไกล สิบห้ายี่สิบ
เราเขียนเรียบร้อยหมดหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
เปิดใช้งานการสเปรย์ ปิดใช้งานการฉีดพ่น เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off.
เอาความสูงเท่าไหร่สองจุดห้านั่นเหรอ
ฮะ
ความสูง
ความสูงน่าจะสูงหน่อยเนาะ
อืม
ความสูงเอาไว้สักห้าอันก่อน
โอ้ฮะ สูงโพดคุณ
ฮะ
สูงโพด
พอดีเข้ามันจะล่ม เอาเลี้ยวน้อยกันไง
อืม
แน่นอน
ต้องเลี้ยวหน่อยเดี๋ยวนี้มันเลี้ยวเท่าไหร่
สิบห้า
โอ้สิบห้าละพอดีแล้ว แล้วก็จะดันใส่คือเขาว่านั่นกะที่นี่หรือยังไง
ลองพอ
ต่ำลงหน่อย อืม ต่ำลงเห็น
การหลบหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินกำลังดำเนินการยกก้านควบคุมไปทางขวา เพื่อยกเลิกหลีกอย่างระมัดระวัง
ใต้ต้นไม้มันจะ เข้าใจต้นไม้มันจะมันไปข้างหน้า
การหลบหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินดำเนินการควบคุมยกระดับยกเลิกหลีด้วยความระมัดระวัง การหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางระมัดระวังในการยกเลิกสิ่งกีดขวางด้วยความระมัดระวัง การหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง หยุด การทำงานชั่วคราว
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเหือบ่าวเหนือนี่บ่าวเหนือตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย สถานนี่พอ
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
สถานพี่น้องเอ้ย ขาจนสั่นพี่น้องเอ้ย เขาบอก หนึ่ง ราคามันก็สูงอะเนาะ
อืมกลัวมันตก
กลัวมันตกกับพี่น้องเอ้ย
ตกในซ่อมทีละครั้งนี่คือแบบ
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่าง
เป็นแสนนะครับแล้วก็
เออ
ระมัดระวัง
อันนี้มาแม่นว่าว่าเหนือ อู้อวดอู้นี่นะพี่น้องเว้าเว้าแบบอวดเว้าอย่างไรพี่น้องเอ้ย
อืม
เครื่องนี่ก็เครื่องละสี่แสนครับก็จะได้รีโมท
อืม
ได้แบตเตอรี่แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยสี่แสน
อืม
แล้วประกันอืม
นอกนั้นคือนอกนั้นคือซื้อเองเบิดอีก
แล้วเป็นเครื่องไฟเป็นรถบ่าวเหนือที่ซื้อเองเนี่ยนะมันก็เครื่องใหญ่อาจารย์ไม่ได้พี่น้องมาดูเนาะ เนี่ยครับพี่น้องมันก็บ่แม่นเครื่องน้อยๆเด้ เนี่ยเปรียบเทียบในสายสารมือบ่าวเหนือยืนนะครับ
อืม
ความกว้างก็ใหญ่กว่าบ่าวเหนือนะ มันหวานปุ๋ยและหวานข้าวได้นี่ละบ่าวเหนือ
หว่านปุ๋ยน้ำฮอร์โมนหว่านปุ๋ยเม็ด
เออ
ปุ๋ยยูเรียนี่จ้ะ แล้วก็หว่านข้าวเปลือกได้
ได้ ได้ทุกอย่างเลยพี่น้องบ่าวเหนือก็เลยตัดสินใจซื้อนั่นละ
อืม อืม
เพื่อที่ว่าจะมารับงานไร่ละหนึ่งร้อย
อืม
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
คืออย่างขอชาวชานนะครับ ถ้าบ่าวเหนือวานเปลี่ยนแม่นบ่
การหลบหลีกสิ่งกีดขวาง
อืม
เก้าไร่ถ้ามันถ้ามันบ่มีอย่างคัดขวางก็
ฉุกเฉินกำลังดำเนินการยกก้านควบคุมลงเพื่อยกเลิกบินอย่างระมัดระวัง
ไร่ละร้อยก็ได้เก้าร้อย
อืม
มันก็แค่
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรน
ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
บินอย่างระมัดระวัง
แต่เขามาหักค่าน้ำค่าน้ำมันมันก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ก็มาทำงานอยู่บ้านเราก็ต้องสู้จ้ะอืม
อืมต้องสู้แล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
กับบ่าวเหนือก็เลยมาฝึกบิน ที่ฝึกบินก็บ่แม่นอย่างดอกพี่น้องมันก็เหมือนของเขาขับฝึกขับรถยนต์นั่นแหละ
อืม แม่นคือกัน
เขาเรียกเขาซ้ายถอย เรามาคำนวณยาอีกนะพี่น้อง
อืม
สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว เปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง
สรุปงาน ผ่านมาแล้วเจ็ดลิตร ผ่านมาแล้วเจ็ดลิตร พี่น้องเอ้ย ตอนสไลด์ก็ เอาที่ทุ่งนาไม่ได้กับเอาที่บ้านเหมือนเดิมเป็นประชาชน
ไม่ไปเฮ็ดไม่กิน ต้มส้มแซ่บๆเด้มะขามน่ะ
ไปเอาทุ่งนาชาวชานมันมีไหมก็เนี่ย
ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้แต่มื้อนี้มีลิงขึ้นให้
มีหน้าชาวชานมาขึ้นไงครับบ่เหนือกับโกความสูงพี่น้องเอ้ย เรียกว่าไงก็
บ่นึกว่าเป็นประโยชน์ดอก พูดแล้ว
พูดนะพายบนกิ่งไม้เลยพี่น้องเอ้ย ผู้หญิงเนี่ยแกนกันนะเด้พี่น้องเด้อน่ะ บ่เหนือจะพออาย กินมัดมือหรือมือนี่
อันนี้ส้มติ
หืมส้ม
ส้มบ่ตึงเบิ่งดู
จังว่ามันได้ชิมไอ้กินแล้วติ
นี่สาวสารเนาะ เดี๋ยวมึงกัน
ส้มบ่รู้
เดี๋ยวจับกันนะ ตอนแรกก็เอาใกล้บ้านไปพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวชิมก่อนเด้อ
ทางที่จะกินแต่ต้นบัว
ต้นไหน
ต้นบัวมันทางบ่ถูกนะมันบ่มีแต่ต้นนี้ ต้นนี้กับส้มนี่กับต้นมะขามส้มหมดเลยแม่เคยนอนนั่นอยู่
นี่กินมัดมือพี่น้องเอ้ย อืม แอบเพื่อเอา
แซ่บ
นี่เป็นโรงเรียนอย่างนี้
โรงเรียนเด็กน้อยดิ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมู่บ้านสาวอีสานพี่น้อง อันนี้เป็นร้านจิตรกรรมของหมู่บ้านแบบสาวอีสานเนาะ
ตักเขาก็ได้
เอามาตากข้าวตักอย่างนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ถ้าไปทางขวามือนี่จะเป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะสาวอีสานเนาะ ฮะ อันนี้เป็นหมู่บ้านน้อยๆของหมู่บ้านสาวอีสานเนี่ยครับ บ้านสาวอีสานอยู่พูดพี่น้องเอ้ยมันก็แม่นน้อยๆโอ้ยุงกัด มาเก็บได้เป็นต้นมะขามของหมู่บ้านสาธารณะพี่น้องเอ้ย
ของโรงเรียน
เอามาเพาะกินแม่เอาไปขาย ไป ปิดคลิปไปก่อนเนาะ พูนพี่น้องเอ้ยปิดคลิปไปก่อนเนอะจากลาไปก่อน วันนี้กินมะขามทั้งวัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ผลไม้ไม่ได้ซื้อเลย
อืมแม่นอยู่ พูนพาฝากความไปถึงหาพาในเด้อพี่น้องเด้อผู้ยูน ผู้มีพระคุณเนี่ยนะ พูดอยู่ต้นไม้พี่น้องเอ้ย บางเหนือสาวสามพี่ทุ่งนาก็ เรียกว่าบักกะละจี
เมน
อืมมีความสามารถที่เอาได้พี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็มาจบอยู่ใกล้บ้านเนี่ย ไปจากลาไปก่อนช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผมสาวจัน
สวัสดีค่ะ